สายแต่งรูปต้องรู้เลยนะครับ รีทัช-แก้ภาพด้วย AI ไม่ต้องใช้ Photoshop แค่พิมพ์คำสั่งภาษาไทย เช่น ยืนหันข้าง ยิ้มหน่อย เปลี่ยนฉากเป็นชายหาด AI ของเราจัดให้ครบเลย และไม่ได้มีแค่นี้นะครับทุกคน มาดูกันว่าจะสามารถทำอะไรได้อีกบ้าง สามารถเปลี่ยนท่าทาง ยืน นั่ง ยิ้ม หันข้าง ได้แทบทุกท่าเลยนะครับทุกคน เปลี่ยนชุด เติมฉาก ลบลายน้ำ เปลี่ยนสีเสื้อผ้า หรือเอาผมมาบังหน้าออกก็ทำได้เช่นกัน หรือว่าจะเป็นรีทัชผิวอาหารสินค้าภาพเก่าก็สามารถทำได้ และบอกเลยนะครับนะว่าหน้าไม่เพี้ยนเหมือนเดิมเป๊ะเลย ระบบ AI อัจฉริยะรู้แสงเงาของภาพเป็นอย่างดีเลยนะทุกคน ภาพจะสมจริงไม่มีโป๊ะแน่นอน รองรับเชิงพาณิชย์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน ไม่ติดลิขสิทธิ์ สามารถเอาไปใช้ได้เลย และใช้งานผ่านเบราว์เซอร์ได้ไม่ต้องโหลดแอปเลยทีเดียว สมัครวันนี้ฟรี พันสองร้อย เครดิตสำหรับผู้ที่ใช้ใหม่ ไม่ต้องผูกบัตรนะครับ หรือไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมอะไรทั้งสิ้น ให้ลองผ่านเว็บไซต์นี้ได้เลยนะทุกคน ต้องลองใช้แล้วไหม